สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ความสุขบ้านป่าคลิปนี้นะคะ ที่โรงเรียนมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เราได้ร่วมพบปะกันนะคะ เล่นเกม ดื่มชากาแฟ แล้วก็เบเกอรี่ แล้วก็ขนมเค้กค่ะ อร่อยค่ะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดเทอมอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วบ้านป่าก็ตามสูตรค่ะ จ่ายตลาดกันเนาะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างอู้หนักเหมือนกัน หนักที่หนักนี่คือมันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวขอเอากุ้งแช่แข็งไปใส่ตู้เย็นก่อนนะ วันนี้แวะร้านเอเชียด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็มาค่ะ ขนมปัง ขนมปังตัวนี้อร่อยนะ อุ๊ย แล้วก็ได้ติดมือมาอีกแล้วค่ะ จริงๆแล้วเจ้าเนี่ยบ้านป่าแวะซื้อตอนเช้าก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปที่โรงเรียน <laughs> แล้วก็ได้ซื้อแมคโดนัลล์มาพร้อม จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจไปซื้อหรอกค่ะ แต่ว่าหาห้องน้ำไม่ทันค่ะ ที่นี่ห้องน้ำค่อนข้างจะหายากหน่อยนะคะ ถ้าเป็นห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็พอเราเข้าไปเราก็เลยไปสั่งแฮมเบอร์เกอร์แบบสวยๆค่ะ เพราะด้วยความเกรงใจนะคะ สั่งเสร็จบ้านป่าก็หายตัวเข้าไปในห้องน้ำเลยค่ะ มาค่ะดูต่อซิได้อะไรอีก โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ที่พกไปที่โรงเรียนด้วย นี่ไงคะเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวพอจัดของโยนของเข้าตู้เย็นกับเข้าชั้นเสร็จก็จะจัดการกินเจ้านี่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ เค้กหมดนะคะ ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาแทนนะคะ แล้วก็ยังไงคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปกัน เดี๋ยวบ้านป่าขอตัวไปกินแฮมเบอร์เกอร์แบบสวยๆก่อนนะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Hej då.